สวัสดีค่ะ ช่องชัญญาพาอร่อยนะคะ วันนี้เราจะมาผัดสปาเกตตี้กันนะคะ ให้คุณสามีทาน เดี๋ยวเรามาตั้งน้ำแล้วก็ต้มสปาเกตตี้กันก่อนนะคะ เราจะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่สปาเกตตี้ทั้งทั้งที่น้ำยังไม่ต้องเดือดนะคะ ต้มไปเรื่อยๆจนน้ำตอนนี้เริ่มเดือดแล้วนะคะ อาจจะใช้เวลาสักประมาณ สิบถึงสิบสอง นาทีนะคะ แล้วแต่ยี่ห้อของสปาเกตตี้นะคะ หมั่นคนไปเรื่อยๆนะคะ ไม่เช่นนั้นนะคะ สปาเกตตี้อาจจะติดหม้อได้นะคะ เราก็หมั่นเทเส้นเป็นระยะระยะนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะ ประมาณ สิบ นาที เส้นก็เหนียวนุ่มได้แล้ว เดี๋ยวเราปิดไฟนะคะ แล้วก็นำสปาเกตตี้ไปเทใส่ชามของเรานะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะใช้น้ำมันนะคะ คลุกกับเส้นสปาเกตตี้เพื่อไม่ให้สปาเกตตี้เหนียวจนเกินไปนะคะ คลุกให้เข้ากัน ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็เปิดเตานะคะ ใช้ไฟประมาณปานกลางนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันลงไปนะคะ สักเล็กน้อย พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็จะใส่เครื่องปรุงของเรานะคะ เครื่องปรุงของเราก็จะมีนะคะ กระเทียม พริก ตัวเบคอนนะคะ ที่เป็นแฮมนะคะ แล้วก็ใบโหระพาของเรานะคะ เราจะมาใส่กระเทียมกันก่อนเลยนะคะ แล้วก็ใส่พริกแห้งสับลงไปนะคะ ผัดให้หอมเลยนะคะ ให้สุกดี ให้หอมเลยเรา และหลังจากนั้นก็จะใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ ให้สปาเกตตี้นะคะ เข้ากับเครื่องปรุงของเราใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ ไม่ให้สปาเกตตี้ติดกระทะนะคะ แล้วก็ผัดเข้าให้เข้ากันนะคะ แฟนมารอกินแล้วนะคะ เราจะใส่พริกไทยลงไปนะคะ ใส่น้ำมันหอยเล็กน้อย แล้วแต่ใครจะใส่นะคะ ซอสฝาเขียวนิดหน่อยค่ะ อันนี้เครื่องปรุงนะคะ แล้วแต่ใครจะใส่นะคะ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ เพิ่มรสชาติ สูตรใครสูตรมันนะคะ ไม่ตายตัว ผัดให้เข้ากันนะคะ เราจะใส่เบคอนนะคะลงไป เป็นเหมือน แล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไปนะคะ ผัดแค่ให้โหระพาสลบนิดหน่อยนะคะ เราก็จะตักใส่จานกันนะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ ค่ะ ถ้ายังไงนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องชัญญาพาอร่อยนะคะ เพื่อทำคลิปดีๆให้ทุกคนได้ดูนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์และเป็นความรู้ให้กับสาวๆสายฝอที่ทำกับข้าวกินเองนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ น่ากินมากค่ะ ไปกินกัน